เมาส์ gaming สวิตช์เปลี่ยนได้ แบตทน ROG Strix Impact 3 Wireless ครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในช่องของ Gaming Gear Thailand ของเราครับผม วันนี้พบกับผมอั๋นจาก Gaming Gear Thailand กันอีกแล้วเช่นเคยครับ เช่นเคยที่ผมบอกทุกๆคนเวลาผมจะมาเนี่ยมันจะมีของดีๆ ของเด่นๆ ของเทพๆ มานำเสนอทุกคนอยู่แล้ว ตัวนี้คือ ROG Strix Impact 3 Wireless เป็นรุ่นที่ 3 ของทาง ROG ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือสวิตช์เขาอ่ะสามารถเปลี่ยนได้เราสามารถเปลี่ยนเองได้ง่าย ๆเลยครับผมและดีไซน์ของ ROG เขาจะเป็นดีไซน์นี้ครับดำแดงเรียบหรูดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลย บอกเลยว่าแค่กล่องก็สวยแล้ว เดี๋ยวข้างในจะสวยขนาดไหนดีไซน์เป็นยังไงและสเปคเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะแกะกล่องไปดูพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนไปตัวนี้เมาส์ มาในถุงสีดำดีไซน์เรียบหรูสวยงามแบบนี้ครับ เรียบๆหรูๆนะ grip ถนัดมือมากอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันเรื่องดีไซน์ทีมาดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตัวในกล่องนะครับเขาจะแถมถ่านขนาด 2A มาด้วย 1 ก้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันสินค้า เก็บไว้อย่าให้หายเชียนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ของกลับขึ้นไปเหมือนเดิมแล้วเรามาดูตัวดีไซน์ของเมาส์กันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนของดีไซน์ของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้กันดีกว่าครับผม มาเริ่มด้วยดีไซน์เลยครับ เป็นสีดำเรียบๆหรูๆแบบนี้ครับ แต่วัสดุตรงพื้นผิวตัวนี้นะ จะเป็นดำเงาเห็นตรงนี้ไหมเป็นดำด้าน ตัวนี้วัสดุเป็น PBT คือวัสดุที่มีพื้นผิวสาก ช่วยให้การ grip การจับไม่ลื่นนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้ขนาดมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เล็กมาก ก็คือเวลาเราจับมันอาจจะไม่ได้เต็มมือเท่าไหร่ ส่วนใครต้องการความหวือหวาของไฟ RGB เจ้าตัวนี้มีให้แต่ไม่เยอะมากด้วยความที่มันเป็นดีไซน์แบบเรียบหรูครับ ไฟ RGB จะมีแค่ตรง scroll เมาส์เพื่อให้เรารู้สถานะว่าเมาส์ตัวนี้เปิดใช้งานอยู่นะ ไฟ RGB ก็จะขึ้นครับ ตรงโลโก้ไม่มีนะ โลโก้ตัดไฟ RGB ออกเพื่อลดน้ำหนักครับให้มันเบายิ่งขึ้นนะ ตัวปุ่มตัวนี้นะครับให้มาด้วยกันทั้งหมด 5 ปุ่ม คือคลิกซ้ายคลิกขวาเมาส์กลาง forward และ backward ครับผม DPI ตัวนี้ปุ่มไม่ได้อยู่ด้านบนครับพลิกขึ้นมาด้านล่างเราจะเห็นปุ่ม 2 ปุ่มตัวนี้ครับ คือด้านบนเป็นปุ่มปรับ DPI ส่วนด้านล่างเป็นปุ่ม pair Bluetooth ครับเผื่อใครอยากใช้กับ Bluetooth ไง ดีไซน์เป็นยังไงโฉบเฉี่ยวสวยงามถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าสำหรับเจ้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าของดีของเด็ดนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันอื่นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันปะมาทุกคนผมได้อาวุธเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่าเจ้าตัวนี้ด้านในและสวิตช์เป็นยังไงปะลุย let's go ผมถอดโคตรง่ายตัวนี้เป็นแบบ หัวไขควงนะต้องเป็นแบบ4แฉกนะครับถึงจะ แกะออกมาได้นะเดี๋ยวแกะให้ดูครับไป จริงๆเอาตรงตรงนี้คือ first time ของผมเลยนะที่จะแกะเมาส์เนี่ย ปกติผมก็แกะบ้างแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะแกะ
แก้ไขอะไรของตัวเองนิดหน่อยนะครับนี่มา
เมื่อกี้บอกเลยว่าเมื่อกี้เห็นปะผมบอกแล้วการแกะดิบครั้งแรก first time นี่ดึงมานะครับแกะออกมาแล้วดึงมาข้างหลังและดึงดีๆนะอย่าไปดึงแรงนะสายแพรขาดเรียบร้อยเลยนะอันเนี้ยงานเข้าเลยนี่ครับตัวสวิตช์เห็นปะ สีแดงๆ2อันเราสามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนง่ายๆมันดึงออกได้เลยใช่ปะเนี่ยดูดิ สวิตช์มันอันแค่เนี้ยถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเราใช้ไปแล้วตัวสวิตช์คลิกซ้ายหรือคลิกขวาเสียเราแค่ไปหาเจ้าตัวเนี้ยมาเปลี่ยนดึงออกแล้วเสียบเข้าไปเหมือนเดิมแค่นั้นเองมันก็สามารถใช้งานได้เป็นปกติเรียบร้อย เสร็จแล้วก็อย่าลืมประกอบกลับเข้าไปด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของ part การเชื่อมต่อกันดีกว่าตัวนี้นะครับเป็นเมาส์ไร้สายแบบ 100% การเชื่อมต่อเขามี2รูปแบบคือ 1. บลูทูธสามารถปรับสวิตช์ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นโหมดแบบบลูทูธครับโหมดบลูทูธคืออะไรนะครับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธตัวนี้จะเป็นบลูทูธ 5.1 เร็วขึ้นเสถียรขึ้น การตอบสนองดีขึ้นครับการเชื่อมต่ออีกอันหนึ่งคือการเราปรับลงไปด้านล่างสุดเป็นการเชื่อมต่อแบบ Wireless ครับ Wireless 2.4 ครับเทคโนโลยีของ ROG ที่เขาให้มาคือ Speed Nova ที่เร็วแรงเสถียรตัวนี้เหมือนกับเจ้าตัวนี้เสียบสายอยู่เลยเร็วแรงขนาดนั้นเลยแหละผมบอกเลยว่าตอนที่ผมทดลองใช้รู้สึกว้าวเหมือนกันกับเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันตอบสนองได้ค่อนข้างไวมากและน้ำหนักมันค่อนข้างเบาเลยใครที่เป็นสายชอบแบบความเร็ว speed เมาส์อะไรเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ ROG Strix Impact 3 Wireless ครับมาเรามาดูที่การคลิกหรือสวิตช์ของเขากันดีกว่า ซึ่งผมจะบอกว่าเจ้าตัวเนี้ย เสียงการคลิกออกจะแบบทุ้มๆไปนิดนึงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะช่องว่างระหว่างตัว การคลิกกับตัวสวิตช์มันน้อยมาก การตอบสนองมันเลยแทบกับใกล้เคียงกับเลขศูนย์เลยแทบจะไม่มี delay ในการคลิกเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกว่ามันออกในเสียงในการทุ้มนิดนึงอาจจะไม่เหมือนกับตัวเมาส์ตัวอื่นนะอย่างที่บอกตอนแรกว่าด้วยช่องว่างในระหว่างตัวแผ่นกับตัวคลิกมันน้อยตอบสนองมันเลยไวขึ้นมาเรามาดูในส่วนของเซ็นเซอร์ของเจ้าตัวนี้กันครับเจ้าตัวนี้นะครับใช้เซ็นเซอร์แบบ ROG Aim Point Optical Sensor บอกเลยว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ระดับสูงคุณภาพแบบปี๊ดเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถปรับ DPI ได้ถึงตั้งแต่ 100 นะครับถึง 36,000 กันเลยทีเดียว บอกเลยว่าสูงมาก มันจะเหมาะถ้าเวลาเราปรับ DPI สูงอ่ะ เราสามารถตั้งมาเมาส์ sensitive ให้แบบ เข้ามือของเราได้ มันจะทำให้เรา smooth ขึ้นเวลาเราลากเมาส์อะไรเงี้ย ในส่วนของซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้นะครับรองรับเจ้าตัว Aura Sync เราสามารถปรับแต่งโปรไฟล์ของเราใน Armoury Crate ได้เลยนะครับ ตัวนี้แบบเราสามารถตั้งค่าไฟที่จะออกมาตรงนี้ได้ ตั้งค่า DPI สูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่สามารถตั้งได้เลย ปรับแต่งได้ตามความต้องการตามความถนัดตามสไตล์ของตัวเราเองสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เห็นปะตัวนี้ให้มาถึง 2 แบบ คือถ่านขนาด 2A และสามารถใส่ถ่านขนาด 3A ด้วยได้ เพราะว่าเขามีตัว docking แปลงมาให้ไงเป็นขนาด 2A ถ้าใช้งานในส่วนของตัวที่เป็น wireless นะครับ จะสามารถใช้งานได้ยาวนาน 450 ชั่วโมง หรือประมาณ 16 วัน ส่วนใน part ของที่เป็นบลูทูธสามารถใช้งานยาวนานต่อเนื่องสูงสุดที่ 618 ชั่วโมง หรือประมาณ 25-26 วันครับ ประมาณนั้น ในเงื่อนไขที่ว่ามันต้องเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะ ก็คือใช้ไปเถอะครับ มันไม่ได้หมดง่ายๆหรอกนะสำหรับเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ แล้วทำไมเขาถึงให้เรามาทั้ง 2 แบบล่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะด้วยน้ำหนักไง เราจะได้เลือกใช้ตามความต้องการ อย่างน้ำหนักเบาก็เอาถ่านขนาด 3A ที่มันเล็กลงน้ำหนักเบาขึ้นก็มาใช้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสก็เอา 2A ใช้ได้เหมือนกันครับ เลือกได้เลยตามความต้องการของคุณเองนะครับ คุณเลือกได้นะครับว่าจะใช้แบบไหนนะ ในส่วนของ part ที่เป็นพวก เทคนิคหรือว่าสเปคต่างๆ เราก็รู้กันไปพอประมาณแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าในส่วนของ part ในการ test กับตัวเกมกันเลยดีกว่าว่า สามารถเล่นเกมแล้วตอบโจทย์เราได้ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับไป
Let's play.
สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของกันไหมสำหรับเจ้าตัวนี้ ROG Strix Impact 3 Wireless เมาส์ที่ดีไซน์สวยงามรูปทรงเล็กกระทัดรัด จับถนัดมือ และที่สำคัญเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาคือ ROG M Point Optical Sensor ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดสูงปรับ DPI ได้สูงสุดถึง 36,000 DPI กันเลยทีเดียว คุ้มค่าแน่นอนสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้าถูกอกถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อทางเรามีคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์อะไรมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากทางเรา Gaming Gear Thailand ไงครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามกันได้เลยครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ bye bye สวัสดีครับผม bye bye